เรื่องบางเรื่องไม่ได้มีแค่ด้านเดียว แต่มันมีแง่คิดอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่ รายการนี้จะพาคุณไปคุยลึกหลังไมค์ ถึงเบื้องหลังของเรื่องเล่าหลอนๆที่เราอยากชวนคุณให้คิดตาม
สวัสดีค่ะ เรื่องภูตผีวิญญาณกับสังคมไทยนี่เรียกว่าอยู่คู่กันมานานเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องลึกลับในป่าลึกๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกตำนานผีโป่งกันค่ะ เป็นเรื่องที่แบบว่าทั้งลึกลับทั้งน่ากลัวเลย
ครับ สวัสดีครับ
เรื่องผีโป่งนี่ข้อมูลที่เราได้มาก็หลากหลายเลยนะคะ ทั้งจากคำบอกเล่าคนเฒ่าคนแก่แถวอีสานใต้อย่างสุรินทร์นี้ แล้วก็มีเรื่องจากพรานป่าตำนานเก่าๆอีกสำหรับคนที่ชอบเรื่องลี้ลับ รับรองว่าถูกใจแน่นอน
ครับผม
เราจะมาดูกันค่ะว่าผีโป่งนี่คืออะไรกันแน่ แล้วมาจากไหนทำไมถึงยังเล่ากันอยู่จนทุกวันนี้
ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องเข้าใจคำว่าโป่งก่อน โป่งเนี่ยก็คือบริเวณที่เป็นดินที่มีรสเค็ม หรือมีแร่ธาตุต่ำธรรมชาติ ที่พวกสัตว์ป่า เก้งกวางหรือช้างเขาจะชอบลงไปกินกันนะครับ
อ๋อ ไปเลียๆกินกินดินตรงนั้นเพื่อเสริมแร่ธาตุว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับใช่ ถือเป็นแหล่งอาหารสำคัญในป่าเลย
แล้วผีโป่งนี้มาเกี่ยวได้ยังไงคะ เป็นผีเฝ้าโป่งเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ โดยพื้นฐานก็คือความเชื่อเรื่องวิญญาณ หรือพลังงานบางอย่างที่สิงอยู่ในพื้นที่โป่งนั้นๆ ทำหน้าที่เหมือนผู้พิทักษ์ แต่ก็จะขึ้นชื่อเรื่องความดุความห่วงที่นะครับ
อือฮึ
บางทีก็มีชื่อเรียกต่างกันไป อย่างภาษาเขมรถิ่นอีสานใต้เขาเรียกผีจอบ หรือผีจรบนะครับ ก็คือผีโป่งนี่แหละ
ผีจอบ น่าสนใจค่ะ แล้วที่มาที่ไปของผีโป่งนี่ล่ะคะ เห็นว่ามีหลายแบบเลย
ครับ มีหลายความเชื่อเลย บางก็ว่าโป่งมันเป็นจุดที่นายพรานชอบไปซุ่มยิงสัตว์ใช่ไหมครับ พอสัตว์ได้มากๆเข้า วิญญาณก็ทับถมกัน เกิดเป็นแรงอาฆาตแค้นขึ้นมาตรงนั้น
โห ฟังดูมีเหตุผลในแง่ความเชื่อนะคะ
ครับ นั่นมุมหนึ่ง อีกมุมที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ อาจจะเป็นวิญญาณของนายพรานเอง
อ้าวนายพรานเหรอคะ
ครับนายพรานที่ตอนมีชีวิตอยู่ล่าสัตว์เยอะๆทำกรรมไว้มาก พอตายไปก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิด กลายเป็นต้องมาเฝ้าป่า เฝ้าโป่งแทน บางทีเขาเรียกว่าเป็นอสูรกายเลยนะ
อสูรกาย
ครับ เชื่อว่ามีฤทธิ์เหนือกว่าผีธรรมดา เพราะเป็นเหมือนวิญญาณบาปที่ถูกจองจำไว้ตรงนั้น
โหมีเรื่องกรรมเข้ามาเกี่ยวด้วย แล้วก็ยังมีอีกความเชื่อหนึ่งที่ว่าอาจจะเป็นวิญญาณคนตายที่แบบถูกฆ่าแล้วเอาศพมาทิ้งแถวๆนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นก็ยิ่งเพิ่มความเฮี้ยนเข้าไปอีก คือไม่ว่าต้นกำเนิดจริง ๆ จะเป็นแบบไหนเนี่ย ภาพรวมของผีโป่งก็คือวิญญาณที่ดุหวงถิ่น แล้วก็เชื่อว่ามีพลังงานบางอย่างที่สัมผัสได้
สัมผัสได้ แบบไหนคะ
บางคนเล่าว่าพอเข้าใกล้โป่งร้างหรือโป่งที่อาถรรพ์มากๆ จะรู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมา
หรอคะ
ครับ เหมือนมีไอความร้อนออกมา เชื่อว่าเป็นพลังงานธาตุไฟของผีโป่ง
ฟังดูน่ากลัวแล้วนะคะเนี่ย แล้วเรื่องอิทธิฤทธิ์ล่ะคะ ที่เล่ากันเยอะๆเลย
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบพีคเลยครับ คือเรื่องการจำแลงแปลงกาย
แปลงกายได้
ใช่ครับ แปลงเป็นอะไรที่มันผิดธรรมชาติมากๆ เช่นเล่ากันว่าแปลงเป็นกระต่ายมีปีกบินได้ หรือหมูป่าตัวเบ้อเริ่มที่วิ่งขึ้นต้นไม้สูงๆได้นะครับ
โห ทำไปเพื่ออะไรอะคะเนี่ย
ก็เพื่อหลอกหลอนขับไล่คนที่เข้าไปบุกรุกพื้นที่เขานะครับทำให้กลัวจะหนีไปเอง นอกจากแปลงกายแล้วก็ยังเชื่อว่าทำให้คนหลงป่าได้ด้วยนะ
หลงป่าหาทางออกไม่เจอ
ครับ หรืออาจจะเจอจุดจบแบบแปลกๆในป่าไปเลย ที่แปลกอีกอย่างคือเรื่องของเซ่นไหว้
อ๋อ การเซ่นไหว้ผีโป่งนี่ต่างจากผีอื่นเหรอคะ
เชื่อกันว่าอย่างนั้นครับ คือผีโป่งเนี่ยชอบของเน่าๆ เหม็น
หา ของเน่าๆเหรอคะ
ๆ ครับ พวกปลาล้า หรือซากสัตว์อะไรแบบนั้น มากกว่าพวกของหอมของหวานปกติ
แปลกจริงๆค่ะ มีเรื่องเล่าดังเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวกับผีโป่งสมิง
อ๋อ ใช่ครับ เรื่องพรานแต้มกับนางรอด อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเรื่องการสิงสู่และแปลงกาย
เล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมคะ เผื่อบางท่านยังไม่เคยได้ยิน
ได้ครับ คือย่อๆนะครับพรานแต้มไปล่าเก้งมา แล้วภรรยาชื่อนางรอดกำลังท้องอยู่พอดี ตอนผ่าท้องเก้งก็เจอดินโป่งก้อนหนึ่งในท้อง นางรอดก็เกิดอยากกินขึ้นมาเฉยเลย
กินดินโป่งเนี่ยนะคะ
<coughs> พอกินเข้าไปเท่านั้นแหละ ติดใจรสชาติเลย กลางคืนนี้แอบสามีแปลงร่างเป็นเก้งออกไปกินดินโป่งเองเลย
โห น่ากลัวมาก แล้วพรานแต้มทำยังไงคะ
เขาก็สงสัยเลยไปปรึกษาพระ พระท่านก็ให้ดินโป่งปลุกเสกมา
เอามาให้ภรรยากิน
ใช่ครับ พอนางรอดกินดินโป่งอาคมเข้าไป ก็ทุรนทุรายใหญ่เลย สุดท้ายก็ขย้อนดินโป่งออกมา แล้วร่างก็กลายเป็นเก้งจริง ๆ กระโดดหนีเข้าป่าไปเลย พรานแต้มก็ตกใจ คว้าปืนที่ใส่กระสุนอาคม เป็นข้าวสารเสกไว้ยิงตาม
แล้วยิงโดนไหมคะ
ยิงตามไปครับ ได้ยินเสียงเก้งร้องโหยหวนเป็นเสียงคน แล้วก็หายไปเลย หลังจากนั้นอาการของนางรอดก็หายเป็นปกติ
อือหือ เรื่องนี้คือชัดเลยนะคะ ทั้งเรื่องการสิงสู่แปลงกายแล้วก็อาคม
ครับ ชัดเจนมาก
แล้วถ้าเกิดมีคนหลงเข้าไปหรือแบบเผลอไปทำอะไรล่วงเกินโดยไม่ตั้งใจ จะทำยังไงดีคะ เห็นว่าถ้าไปท้าทายขึ้นมานี่คาถาธรรมดาเอาไม่อยู่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เชื่อกันว่าผีโป่งนี่แรงมาก ถ้าไปลองดีนี่คาถาธรรมดาอาจจะกันไม่ได้ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ ความเคารพครับ เคารพสถานที่ เคารพสิ่งที่มองไม่เห็น
ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก่อนเข้าป่าหรือไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคยก็ควรจะยกมือไหว้ บอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้แต่ผีโป่งเอง ถ้าทำอะไรพลาดไป รู้สึกไม่ดีก็กล่าวขอขมา อาจจะมีของเซ่นเล็กๆ น้อยๆ เป็นการขออภัยแสดงความเคารพ
เคยได้ยินเรื่องของผู้รับเหมาคนหนึ่งเอารถแทรกเตอร์ไปไถดินโป่งโดยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อ๋อครับครับ เคยได้ยินเหมือนกัน
สุดท้ายก็เกิดเรื่องแปลกๆกับรถแล้วคนขับก็ เหมือนเสียสติไปเลย เชื่อว่าเป็นเพราะไปรบกวนผีโป่งเข้าเต็ม
ครับ นั่นก็เป็นตัวอย่างที่ตอกย้ำเรื่องนี้นะครับ คือการไม่ลบหลู่เนี่ยถือเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดแล้วตามความเชื่อเขา
ๆสรุปแล้วผีโป่งเนี่ยก็เป็นความเชื่อที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ เป็นทั้งวิญญาณผู้พิทักษ์ป่าในมุมหนึ่ง แต่ก็เป็นวิญญาณอาฆาตในอีกมุม หรือเป็นวิญญาณที่ถูกผูกติดกับอาถรรพ์ของสถานที่นั้นๆ
ใช่ครับ มันสะท้อนความผูกพัน ความยำเกรงที่คนสมัยก่อนมีต่อธรรมชาติ และก็สิ่งลี้ลับต่างๆ นะครับ
อืม เรื่องเล่าพวกนี้ก็คงไม่ได้มีไว้แค่ให้กลัวอย่างเดียวนะคะ
ครับมันน่าจะเป็นเหมือนกุศโลบายเป็นเครื่องเตือนใจให้คนรุ่นหลังรู้จักเคารพธรรมชาติ ไม่ไปบุกรุกทำลายป่าตามใจชอบ แล้วก็ให้ยำเกรงต่อพลังที่มองไม่เห็น ซึ่งอาจจะมีอยู่จริงในความเชื่อของผู้คนก็ได้ครับ
น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะว่านอกจากความน่ากลัวแล้วเนี่ยตำนานผีโป่งเหล่านี้กำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคนกับป่า หรือความลึกลับที่มันยังซ่อนอยู่ หรืออาจจะเป็นเหมือนคำเตือนจากบรรพบุรุษที่อยากจะปกป้องทั้งคนทั้งป่าให้อยู่คู่กันไปนานๆก็ได้นะคะ
ครับ ก็น่าคิดในมุมนั้นได้เหมือนกันครับ
กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องลี้ลับ ชวนสยองขวัญที่ช่องตำนานหลอนไทย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ